สวัสดีครับ ต่อไปนี้ผมจะได้นำเรื่องราวของผีปอบ มาเล่าให้ท่านได้ฟัง เป็นข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับ ผีปอบ ว่าเป็นเช่นใด ท่านผู้ฟัง คงเคยได้อ่านข่าวเกี่ยวกับเรื่องราวของผีปอบ ที่ปรากฏทางหน้าหนังสือพิมพ์มาแล้ว หลายครั้งหลายคราด้วยกันนะครับ เป็นข่าวที่โด่งดังและเกรียวกราวมาก ด้วยเหตุที่มีผู้นำมา วิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานา ไปตามทัศนะ หรือความเห็นของแต่ละคน ว่า น่าประหลาดยิ่งนัก มันเป็นเรื่องราวของคนกินคน และคนกินสัตว์ ที่แฝงตนอยู่ในรูปลักษณ์ของผีชนิดหนึ่ง ที่ชาวอีสานเรียกว่าผีปอบ ยังสงสัยกันว่าเป็นสิ่งที่มีจริงหรือ หรือนี่เป็นปัญหาที่ถกกันอยู่ไม่รู้จัก จบจักสิ้น เสียที ในขณะที่หายังข้อยุติไม่ได้นี้ ก็จะมี ข่าวคราวหรือว่ารูปการที่ปรากฏออกมาให้เห็นอยู่เสมอว่า ในหมู่บ้านทางภาคอีสาน ของไทยนั้น ในหลายจังหวัด ก็ได้มีเหตุการณ์อันน่าพิศวงงงงวยนี้เกิดขึ้นจริงๆ ซึ่งเกิดขึ้นในลักษณะใดนั้น ผู้อ่าน จะขอเล่ารายละเอียดให้ฟัง เป็นตอนๆไปนะครับ เรื่องราวของผีปอบนี้เป็นเหตุการณ์ที่น่าพิศวงจริงๆ ด้วยเหตุที่ผู้เล่าเองก็เป็นคนอีสานโดยกำเนิด ได้เติบโตมาในแวดวงของสังคม อีสาน ได้ประสบ ได้เรียนรู้และก็ได้รับการสั่งสม ในหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับความเชื่อ ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรม ตลอดจนค่านิยมต่างๆ ของชนชาวอีสาน มาเรียกได้ว่าคลุกคลีตีโมงมาตั้งแต่เล็กจนโต โอกาสที่ได้สัมผัสกับบรรยากาศที่มีผีปอบ เข้า ญาติเข้าเพื่อนบ้าน สัตว์เลี้ยงหรือแม้แต่ ญาติของผู้เล่าเอง ผู้เล่านี้ก็ได้เห็นและร่วมอยู่ในเหตุการณ์มาแล้ว ครั้งนั้นยังเป็นภาพที่ยังจำได้ติดตามาจนถึงปัจจุบันนี้ คือภาพที่หมอผี คือผู้ที่มาปราบผีปอบ ได้ใช้แส้ตีอย่างแรงลงไปที่ตัวของญาติผู้เล่าเอง ซึ่งเป็นผู้หญิงอายุประมาณ สามสิบ ปีเศษๆ ท่านถูกหมอตีในครั้งนั้นด้วยเหตุผลที่ว่าถูกผีปอบเข้าสิงในร่าง ซึ่งก่อนหน้านี้ท่านก็ได้ป่วยเป็นไข้กระเสาะกระแสมา สองสาม วันแล้ว ขณะที่นั่งทานข้าวในตอนเย็นของวันที่เกิดเหตุนั้น ญาติที่ป่วยได้พูดออกมาว่า อาหารที่หามาให้นี้ ข้าไม่ต้องการกิน ข้าอยากกินลาบเลือดสดๆ และเหล้าเท่านั้น คือปกติแล้วท่านจะไม่ชอบทานของดิบ แล้วก็ไม่เคยดื่มสุราหรือเครื่องมึนเมาใดๆเลย สายตาของท่านดูแข็งกร้าวอย่างน่ากลัว หน้าซีด มือเท้าเย็นชืดไปหมด น้ำเสียงได้เปลี่ยนไปเป็นคนละคน เป็นเสียงของผู้ชาย น่ากลัวมาก เมื่อพวกญาติญาติเกิดสงสัยในอากัปกิริยาของท่าน ซึ่งได้ซักไซ้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ท่านก็ร้องไห้และล้มลงหมดสติไป ขณะนั้นเราก็ได้ไปตามแพทย์ประจำหมู่บ้านมาตรวจดูอาการ และฉีดยาบำรุงหัวใจให้ ไม่นานท่านก็ได้สติอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังบ่นพึมพำเหมือนเดิมว่าอยากกินเลือดสดๆและเหล้าอีก พวกผู้ใหญ่ก็จนปัญญาจึงได้ไปเชิญหมอผีมาทำพิธีขับไล่ผีปอบให้ออกจากร่าง เพราะลักษณะที่ปรากฏออกมาเช่นนี้ ชาวบ้านและหมอผีต่างลงความเห็นกันว่าผีปอบเข้าสิงแน่นอน อาการเหมือนกับคนอื่นๆที่ถูกสิงมาแล้ว หลังจากนั้นหมอผีก็เริ่มทำพิธีไล่ผีออกจากร่าง การไล่ผีนี้ผู้เล่าก็ได้เคยเห็นมาแล้วหลายครั้ง หมอผีแต่ละคนก็จะมีวิธีที่แตกต่าง และบางทีก็คล้ายคลึงกันบ้าง ใน บางอย่างเช่น มีการตั้งขันห้าขันแปด มีดอกไม้ธูปเทียน และร่ายมนต์คาถาเพื่อขจัดผีปอบ จะเป่ามนต์ลงกลางกระหม่อมของผู้ที่ถูกผีปอบเข้า บางรายก็ใช้ปูนเสกเป่าคาถาที่ฝ่ามือฝ่าเท้า บางรายให้กินน้ำมนต์ บ้างก็ใช้ว่านจี้และเฆี่ยนตี ขู่ว่า มึงเป็นไผ มาแต่ไส มาเฮ็ดหยัง ผีก็จะไม่ยอมออกง่ายๆหรอกครับ และจะด่าหมอผีสารพัดเหมือนกัน เมื่อถูกตีจนทนไม่ไหว เช่น หมอผีได้ใช้ไม้ขีก ปลัดขิกขนาดเครื่องนะครับ ทำด้วยไม้ร่ายมนต์แล้วกดถูไถอย่างแรงไปตามเนื้อตัว ตรงสงสัยว่าจะมีผีสิงอยู่ ผีจะเจ็บและกลัว ก็จะยอมออกจากร่างนั้น บางทีหมอผีได้โกนผมคนที่ถูกผีเข้าด้วย ก่อนที่ผีปอบจะหนีไป หมอผีต้องถามชื่อว่ามึงเป็นใครมาจากไหน โดยใช้วิธีผูกด้ายเวทมนต์ไว้ที่แขน ขาและคอของผู้ที่ถูกผีเข้า เมื่อได้ชื่อของผีแล้วก็เอาด้ายออกทีละเส้น เพื่อให้ตัวปอบที่มานั้นออกไป คนที่ถูกผีปอบเข้าจะถ่ายปัสสาวะออกมาตรงนั้นเลย นี่คือประสบการณ์ที่ผู้เล่าได้เจอมาจริงๆ โปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับว่ามีข้อเท็จจริงต่างๆนั้นว่าจะเป็นอย่างไรที่เกี่ยวกับประสบการณ์เรื่องผีปอบนี้